เช้านี้เฮาก็อยู่ที่บ้านเฮาเนาะ เฮามาตื่นขึ้นมาเฮาก็มาดังไฟนึ่งข้าวพี่น้อง จากที่เฮาดังไฟนึ่งข้าวเสร็จแล้ว เฮาก็สิส่ายข้าวเด้อ ส่ายข้าวบ้านเฮาก็คือแบบนี้ล่ะจ้า ขั้นตอนจะเอาให้เบิ่งว่าเขาส่ายข้าวจั่งใด อันดับแรกเฮาก็เอาอิหยังล่ะ กระด้งมา แล้วก็เทข้าวลงจ้า เทหวดลง เทข้าวลง เอาติ้วมวยออกจ้า เอาติ้วมวยออกเนาะ จากนั้นเฮาก็คน คน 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 ให้ข้าวมันหมดอายจ้า ข้าวมันหมดอายแล้ว โอ๊ย เกือบหงายหลัง <laughs> อยากหัวเด้อ จากนั้นเฮาคน คน คน จนกว่าข้าวมันจะหมดอายนะจ๊ะเนาะ จนกว่าข้าวมันจะหมดอาย เฮาก็จั่งค่อยเอาใส่กระติบเฮาเด้อ อันนี้ก็ใช้เวลาส่ายข้าวประมาณ 2-3 นาทีอยู่เด้อจ้ะ มันค่อยจะหมดอายเนาะ ถ้าเฮาส่ายข้าวบ่หมดอาย ยามเฮาเอาไปกินมันก็จะแฉะ มันก็จะบ่แซ่บจ้า อันนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะจ้า หมดอายแล้ว เฮาก็มีกระติบข้าว เอาติบข้าวมา ก่อนที่เฮาจะแบ่งใส่กระติบข้าว เฮาก็ต้องปั้นข้าวให้มันเหนียวๆ เด้อจ้า ปั้นข้าวให้มันแน่นๆ พลิกๆ ใส่ติบข้าวให้มันแน่นๆ โอเค